สวัสดีครับทุกคน เอ้ยทำความสะอาดกบวันนี้เหนื่อยมาก ก็เลยเอากบมา โดนแดดสักหน่อย เอากบมาโดนแดดแล้วก็แช่น้ำนะครับผมวันนี้ไม่ได้แช่กระมังใหญ่นะครับ โอ้ยจี๊ดทำไมจี๊ดห้าวจังเลยเนี่ยฮะ จี๊ดโหดมากทุกคนช่วงเนี้ยเป็นอะไรไม่รู้ เหมือนอารมณ์บอกค่อยจอย กัดยับเลยเมื่อวานกระโดดกัดผมอะเอ้ยโอ้ยอุ้ย อะไรจี๊ด จี๊ดจะกัดไอ้นี่ก็กระโดดสวบนิ้วเมื่อกี้ สวบตรงกล้องเลยอะไอ้กบขาวเนี่ย วาย กระโดดทำไมกระโดดไปไหนล้างตัวเฉยพามาล้างตัวเฉย โอ้ย แล้วแต่ละตัวเฮ้ยเดี๋ยวผมเก็บกบขาวแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะมาดูความโหดของไอ้จี๊ด เดี๋ยวผมจะเอาไอ้จี๊ดไปกวน แป๊บนึงเก็บกบขาวแป๊บ อ่ะ มา ไอ้เนี่ยตัวเนี้ยกระโดดสวบนิ้วก้อยผมเมื่อกี้ ผมจับกล้องอยู่กระโดดสวบนิ้วก้อยผม มา เฮ้ยอะ ไอ้ยะ ลงไปนะโอ้ ดื้อ เก็บก่อน มาดูความโหด ความโหดความมันความฮาของไอ้จี๊ด มันเอาเรื่องตัวนี้ก็โหดนะช่วงเนี้ยมานี่มาป่ง อ๋อ นี่ ร้องใหญ่ช่วงนี้ร้องเป็นเสียงวัว เคยได้ยินไหมเสียงกบบลูฟรอกร้อง <laughs> มาดิเจ็ด นี่ ฮึบ ไหนโชว์โหดโชว์โหดสิ เดี๋ยว หืม เอา ไม่โชว์เหรอฮะเฮ้ย ไหนก็เก่งแต่ตอนที่แบบเราเผลออะ เราถ่ายจริงๆไม่เอาอ่ะจี๊ดโอ้ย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  นี่นะครับผม พร้อมผสมเลยนะ ดูทรงแล้วดูสิ เกาะนิ้วแล้วนะครับผมกอดแล้วนี่คือแบบอยากผสมแล้วแต่ไม่มีสาวไงแล้วดู หุ่นสาว หุ่นสาวกับหุ่นหนุ่มต่างกันเยอะเลยมันเกาะไม่ได้อะ เอาทางนี้อึไปหนึ่งนะครับผมพี่เบิ้ม เมื่อวานกินหนอนนกไปเป็นไงบ้าง ฮะสดชื่นไหม พี่เบิ้มชอบกินของสดมาก อันนี้จิปงนะครับผม นะจิปงเป็นไงบ้างอยู่กับเราเป็นนานๆนะจิปงนะอย่าเป็นอะไรนะ จิปงจิโป่ม ตัวนี้ตัวที่แบบ เนี่ยเบียนอ่างนี่แหละคือแบบอยู่มานานโอ้แล้วกินคาบ นึกออกคาบอ่ะกินทำไม มีแค่นี้ตอนนี้ตัวใหญ่ ส่วนตัวเล็กนะครับอยู่ในนี้แต่ว่าเราเพิ่งทำความสะอาดไป ผมเหนื่อยมากกว่านี้ <laughs> เดี๋ยวผมต้องไปให้อาหารเตกูอีกนะครับผม เดี๋ยวไว้โอ้โห อย่าเบียดอ่างทำอะไรล่ะลูก ปล่อยให้ลอยอ่องลองปล่อยให้ลอยและลอยอ่องลองปล่อยให้ลอยลอยลอยอ่องลอง อ่องลองอ่องลองมาแล้วนะครับผม โอ้ยอ่ะ อันนี้ <laughs> คืออะไร โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะไปให้อาหารเตกูนะครับผมแล้วก็จะมาเก็บกบแล้วเดี๋ยวไปทำความสะอาดกบก่อนแล้วก็ไปให้อาหารเตกู แล้วก็ไปให้อาหารตัวเงินตัวทอง ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายไหมเหมือนกันเดี๋ยวค่อยไว้เจอกันนะครับผม ไปผมไปละ ไปอาหารเตกูเดี๋ยวถ่ายเตกูด้วยดีกว่า เดี๋ยวผมแวะมาให้อาหาร เตกูนะครับเลเตกูเป็นเตกู ไซส์เด็กนะครับผมไหนน้องนอนอยู่นี่ ไอ้ ลูกแพะ รวกแพะนี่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 ได้กลิ่นไหมเนี่ย เอาอะไรมาให้เนี่ย มันขี้เกียจมากทุกคนมันไม่อะไรเลย ดูสภาพเตือน มา เอ้ยอ่ะนี่กิน ไม่ทำอะไรเลยกินนอนกินนอนอย่างเดียว <laughs> นะผมก็เอาออกมาอาบแดดข้างนอกเนาะใช้ไฟเยอะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หมายถึงค่าไฟอ่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็พามาอาบแดดบ้างสลับกับไฟ เนี่ยดูมัน ถามว่าโหดไหมดีขึ้นนะครับแต่ก็เหมือนเดิมแหละ มีขู่บ้างแต่ไม่สวบแล้วไม่กระโดดสวบแล้ว ก่อนหน้านี้แบบขาวจั๊วเลยเริ่มแดงแล้วแหละตอนนี้ เรดเตกูนะครับผม อยากจะให้แบบแดงแดงจ๋า เราอยากได้แบบ แก้มตีนุ้ยตีนุ้ยแดงแดงเนี่ยแดงไม่แดงจริงๆไม่สี ใช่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 อยากได้ตีนุ้ยแก้มใหญ่ๆ <laughs> น่าจะใหญ่อยู่มั้งทุกคนดูอ่ะนี่ดูทรงเก่าเก่าด้วยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่งพูดไปว่าเลิกสวบแล้ว นี่วิธีการจับเข้าจากด้านหลังนะครับผม หากิน